น้องชายที่ใส่กางเกงขาสั้นนี่ครับน้องต่อบ้านปางปุกอำเภอสองแคว เอ่อจังหวัดน่านนี่จะจะมีอำเภอใหญ่ๆอยู่สี่อำเภอทุกท่านอำเภอเมืองทางผาปัวแล้วก็อำเภอเวียงสานะครับนอกนั้นเป็นอำเภอขนาดกระจุมกระจิ๋มทั้งนั้นสองแควนี่ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะไปยากนิดหนึ่งนะทางเป็นเขาแล้วก็มีนายฮ้อยทั้งอำเภออยู่น้องชายคนนี้คนเดียวนี่แหละ นะครับถ้าหาอะไรแบบนี้ก็ ต้องไปหาน้องต่อเลย <laughs> งัวเงินพัน งัวเงินพัน แม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถามงัว งัว ปองปองลุงเพชรสองตัวนี้มันไหม ถ้าจะนะ อ่า ผมมั่นใจว่ามันทั้งคู่นะครับเนี่ยถามเกจิลุงเพชรกำลังดูอยู่ผม ผมมั่นใจว่ามันทั้งคู่นะ ต่อตัวเท่าไหร่แบบนี้ตัวเท่าไหร่
ลองไว้คู่ละสิบสี่ครึ่งครับ
คู่ละนะ
ครับผม
โอ้ยพระเจ้าช่วยเอ้ย ตัวเจ็ดพันกว่าบาท คู่ละหมื่นสี่พันห้าร้อย <laughs> นี่นะเอาผมก็ถามเกจิอย่างลุงเพชรแล้วแหละว่า เนี่ยดูสิ อืมมันต้องมาแน่อย่างเงี้ยเนาะ ดู หมื่นสี่พันห้าร้อยถ้าอย่างผู้หนุ่มแบบนั้นตัวเท่าไหร่ต่อ
ลองไว้หกพันครับ
หกพันบาททุกท่านแบบนี้หกพันบาทเอา เอ่อน้องต่อมีแคมป์วัวอยู่ริมถนน สายทางผาไปเชียงคำอยู่ที่อำเภอสองแควบ้านปางปุกนะครับมีเพียบเลยทุกท่านวัวแบบเนี้ยไปซื้อได้ทุกวันนะครับถ้าวันทำงานน้องต่อท่านทำงานประจำด้วย ก็ไปช่วงเที่ยงก็จะดีกว่านะครับไปช่วงเที่ยงที่น้องเขาพักหรือช่วงเย็นๆเลยจะดีกว่า คู่นี้น่าสนใจเลยหมื่นสี่พันห้าร้อยแล้วก็ตัวนี้หกพันบาทนะครับ